โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะเอา สิบ อันดับเกมฟรีน่าลองเล่นบน Steam ในปี สองพันยี่สิบสอง มาแนะนำให้ทุกคนได้เอาไปลองเล่นกันนะครับ ในเมื่อเราเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีเกมฟรีหลายเกมนะครับที่ไม่ว่าจะออกมาท้ายปีที่แล้วนะครับ หรือว่าออกมาในปีนี้ก็ตามนะครับ ผมได้รวบรวม สิบ เกมที่มันดูแบบน่าเล่นที่สุดบน Steam แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ มาแนะนำให้ทุกคนได้ไปลองเล่นกันนะครับในวิดีโอตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลงให้มากความกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ สิบ อันดับเกม น่าเล่นบน Steam ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ฟรีทั้งหมดนะครับสำหรับเกมพวกนี้ โอเคนะครับสำหรับอันดับที่ สิบ นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า บี ที ดี Balloon Battle นั่นเองนะครับ ซึ่งเกม Balloon Battle เกมนี้นะครับจะเป็นเกม Tower Defense แบบคลาสสิกกันเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะ ซึ่งคุณเนี่ยจะต้องสู้กับผู้เล่นอีกคนหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกม หนึ่ง วี หนึ่ง Tower Defense นั่นเองนะฮะ ซึ่งบอลลูนเนี่ยก็จะออกมาจากที่ที่หนึ่งนะครับ แล้วคุณเนี่ยก็ต้องกันไม่ให้บอลลูนเนี่ยไปถึงจุดๆหนึ่งนะครับ ถ้าไปถึงจุดๆหนึ่งนะครับเลือดคุณก็จะลดอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับก็คือ unit มันมีหลากหลายมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครแบบลิงปลาธนูนะครับ ปืนใหญ่นะครับ ปาน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือมีเยอะมากนะครับในการที่คุณเนี่ยสามารถใช้ในการป้องกันฐานของคุณได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับเป็นหนึ่งในเกม Tower Defense ที่ผมว่าค่อนข้างที่จะทำมาได้ดีนะครับ แล้วก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะสำหรับภาคสองนะครับ ถ้าใครอยากลองไปเล่นกันก็ลองดูนะเอาไว้ตีกับเพื่อนเวลาเบื่อๆอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะครับสำหรับอันดับที่เก้านะครับเกมต่อมาที่เราจะมาแนะนำกันนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Chill Corner นั่นเองนะครับ ชื่อ Chill Corner นะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่เอามาเป็นเกมอินดี้สุดๆเลยนะเป็นเกมฟรีอินดี้มากๆเลยนั่นเองนะ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับก็ตามชื่อนะครับ Chill Corner นะเพื่อคุณเข้ามาเนี่ยคุณจะชิลนะครับหรือว่า relax อะไรก็ได้นะครับ คือเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมน่ารักน่ารักเกมหนึ่งนะครับที่คุณเนี่ยเข้าไปแต่งห้องอะไรอย่างนี้นะครับแต่งตัวละคร แต่งสัตว์แต่งอะไรอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าคุณอยากได้ห้องแบบไหนอยากอะไรอย่างคือเป็นเกม customize ฮะแล้วก็แบบเข้าไปแบบนั่งชิลๆนะเพลงก็จะออกชิลๆหน่อยนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยนะเหมาะมากนะสำหรับใครเนี่ยที่แบบทำอะไรมาเหนื่อยๆนะครับอยากแบบหาเกมที่มันแบบโอ้ชิลมากๆนะเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีที่ชิลมากๆเลยนะครับในเกมมันก็จะมี quest ให้คุณทำนะไม่ว่าจะเป็นการวางของนู่นวางของนี่นะครับเอาของมาใส่ซื้อของอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะเป็นหนึ่งในเกมชิลที่ดีมากๆนะผมแนะนำนะครับถ้าใครอยากลองเล่นนะครับก็ลองดูนะครับเกมนี้ก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานเหมือนกันนะฮะ ในอันดับที่ แปด นะครับเกมต่อมาที่ผมจะแนะนำกันนะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า The Two of Us นั่นเองนะครับ ซึ่ง The Two of Us นะครับเป็นเกม co-op แนวสไตล์ สอง ดี แก้ไขปริศนานั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับคุณเนี่ยนะครับก็จะได้รับบทเป็นเอ่อตัวที่มันรูปร่างคล้ายกบสองตัวนั่นเองนะครับก็นะครับคุณเนี่ยจะต้องช่วยกันนะครับแก้ไขปริศนานะครับเพื่อที่จะเอาถ้วยรางวัลให้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้จุดเด่นออกมาเลยนะครับก็คือการที่คุณสามารถเล่นกับเพื่อนได้นั่นเองนะครับเล่น co-op กับเพื่อนนะครับแก้ไขปริศนาด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะเป็นเกม สอง ดี แก้ไขปริศนาที่น่าจะทำมาได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าก็มีหลายด่านนะครับ มีอะไรให้ทำเยอะนะครับ สามารถเลือกอาวุธได้อะไรอย่างนี้นะครับที่จะทำให้ปริศนาง่ายขึ้นนั่นเองนะ ก็นะครับถ้าใครแบบว่างๆอยากหาเกมเล่นนะครับ ก็เกมนี้ได้เลยนะครับกับเพื่อนนั่นเองนะแบบเล่นรอโหลดเกมเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ เกมนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับ หรือว่าไม่มีอะไรทำก็ลองได้นะครับ <laughs> สำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Two of Us นั่นเองนะ ในอันดับต่อมานะครับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Exoblast นั่นเองนะครับ ซึ่ง Exoblast นะครับถ้าอธิบายง่ายๆนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมคล้ายๆกับเกมที่ชื่อว่าปองนั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครไม่รู้จักปองนะจะเป็นเกมคล้ายๆกับแบบ การที่คุณเนี่ยจะต้องเอาลูกบอลเนี่ยนะครับยิงสู้กันไปสู้กันมานี่แหละนะครับเพื่อให้เข้าโกลของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับจุดเด่นของเกมนี้นะครับมันอยู่ตรงที่ว่านะครับคุณเนี่ยสามารถเลือกตัวละครนะครับเลือกยานได้หลายแบบนะครับแล้วก็ยานแล้วก็ตัวละครในการเล่นปองในนี้เนี่ยนะครับจะมี skill แล้วก็มี passive อะไรต่างกันไปหมดเลยนั่นเองนะครับ จะมีพวกแบบว่าเอ้ยตัวนี้ยิงได้เร็วขึ้นนะครับหรือว่าตัวนี้เนี่ยยิงได้แรงกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมปองที่สนุกมากๆเกมหนึ่งนะครับก็สามารถโหลดไปยิงสู้กับเพื่อนได้นะเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะมี skill หลากหลายนะครับ แล้วก็มีแบบว่ายานให้เลือกหลายอย่างด้วยนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมลองเอาไปเล่นกันดูนะครับเผื่อใครหาเกมสู้กับเพื่อนสนุกๆฆ่าเวลานะฮะ ลำดับต่อมานะครับเกมที่ผมจะแนะนำกันนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Crab Game นั่นเองนะครับ ซึ่ง Crab Game นะครับเป็นเกมที่ base ออกมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Squid Game นั่นเองนะ ซึ่งนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะสำหรับเกมนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเรียกง่ายๆนะครับเป็นเกมที่คุณเนี่ยเข้าไปเล่น Squid Game ในเกมนะครับ <laughs> ก็นะครับก็คือเป็นเกมที่คุณเนี่ยสามารถเข้าไปนะครับเล่นพวกแบบว่ามินิเกมของ Squid Game ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ โอ ยู นะครับ Card Play อะไรอย่างนี้นะครับเป็นมินิเกมในเรื่อง Squid Game ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับก็นะครับเป็นหนึ่งเกมแล้วที่ผมว่าเอามาเล่นฆ่าเวลาได้ดีกับเพื่อนนั่นเองนะเพราะว่ามันมีมินิเกมหลายแบบมากนะครับแล้วก็เป็นตัวละครแบบน่ารักน่ารักนะครับมาตีกันอะไรอย่างนี้นะครับก็ เป็นอะไรที่น่าจะฆ่าเวลาได้น่าจะดีเลยนะครับให้หามินิเกมเล่นนะครับแบบเกมที่มีมินิเกมเล่นก็เกมนี้ได้เลยนะครับเป็นหนึ่งเกมที่ทำมาได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับเกมนี้นะมีชื่อว่า Snake Force นั่นเองนะครับซึ่ง Snake Force นะครับเป็นเกม Top Down นั่นเองเป็นเกมยิง Top Down นะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับก็จะมีรูปแบบเกมที่คล้ายๆกับ Snake แบบคลาสสิกนั่นเองนะครับเผื่อใครรู้จักเกม Snake ก็คือคุณเนี่ยต้องไปช่วยพวกพ้องของคุณนะครับแล้วเขาเนี่ยก็จะมายืนต่อแถวให้คุณอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบคุณเนี่ยมีพวกพ้องมากขึ้นนั่นเองนะครับ ยิ่งคุณช่วยมากเท่าไหร่นะครับคุณก็ยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นอะไรอย่างนั้นนะครับซึ่งเกมนี้นะหลักๆนะครับก็จะเป็นเกมแบบ Top Down หรือว่าเป็นการเล่นที่คุณเนี่ยจะ อยู่เหนือหัวของตัวละครที่คุณเล่นอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแล้วก็มี เอฟ พี เอส Mode เช่นกันนะเผื่อใครอยากเปลี่ยนอารมณ์อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นเกมยิงที่ฟรีที่น่าจะน่าเล่นนะครับก็ลองไปลองกันดูนะครับเผื่อใครอยากเล่นนะครับมีจอห์นวิกด้วยนะ <laughs> ในอันดับที่สี่นะครับเกมนี้มีชื่อว่า Conqueror's Blade นั่นเองนะครับซึ่ง Conqueror's Blade นะครับเป็นเกมที่คุณจะรับบทเป็นแม่ทัพคนหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่ทัพของคุณเนี่ยคุณสามารถแต่งตัวได้ตามใจชอบคุณเลยนะก็คือเป็นเกม อาร์ พี จี เกมหนึ่งเลยนั่นแหละนะครับเกมนี้เขาเรียกว่า อาร์ พี จี Full Tactical นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับแม่ทัพของคุณเนี่ยคุณสามารถแต่งด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกช่วงอัศวินในพวกช่วงยุคกลางอะไรอย่างนี้นะครับก็คือคุณจะได้รับบทเป็นพวกแม่ทัพที่สู้กันในยุคกลางอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับจุดเด่นของมันเลยนะครับก็คือมีการแต่งตัวละครที่น่าจะสร้างสรรค์มากนะครับก็คือหลากหลายนั่นแหละนะ คือไม่ใช่ว่าจะมีคนใช้ปืนใช้ธนูนะครับใช้หอกอะไรอย่างนี้นะครับมีดาบมีอะไรนะก็คือเป็นพวกยุคกลางเป็นพวกอัศวินสู้กันนั่นแหละนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะคุณจะรับบทเป็นแม่ทัพคนหนึ่งนะครับแล้วคุณเนี่ยก็จะต้อง lead ลูกน้องของคุณนะครับก็เกมนี้จะมีทหารนั่นจะเยอะนะครับเป็นคล้ายๆกับสามก๊กนะครับคุณก็ต้องไปยึดจุดนู้นจุดนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้นะผมว่ามันเป็นเกมนึงนะที่ทำมาได้น่าดีนะครับแถมฟรีอีกนะครับคือเป็นอะไรที่คุ้มมากนะต้องลองไปเล่นดูนะสักครั้งในชีวิตนะครับสำหรับ Conqueror's Blade นะครับ ก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะฮะ ในอันดับที่สามนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Century Age of Ashes นั่นเองนะครับซึ่ง Century Age of Ashes นะครับเป็นเกมต้องเรียกว่าเป็นเกม สู้กันโดยใช้มังกรนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมว่ามันทำออกมาได้จะสร้างสรรค์มากนะครับคือแหวกแนวมากๆเลยนะเพราะว่าผมแทบไม่เคยเห็นเกมแบบนี้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ คือคุณเนี่ยนะครับจะได้เล่นเป็นมังกรนั่นเองครับหรือว่าคนขี่มังกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ <laughs> คือคุณเนี่ยจะได้แต่งตัวละครมังกรของคุณนั่นแหละนะครับแล้วก็เอาไปบินสู้กันแบบที่เห็นในภาพนี่เลยนะครับก็คือมังกรแต่ละตัวก็จะมี skill ต่างกันนะแล้วคุณก็สามารถแต่งแบบคล้ายๆ อาร์ พี จี เลยแหละนะครับเพื่อเอามาสู้กับผู้เล่นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับมังกรพ่นไฟนะมีมังกรพ่นไฟสีฟ้ามีมังกรน้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับสำหรับเกม Multiplayer อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยลองเล่นเนี่ยต้องลองเอาไปเล่นกันดูนะสำหรับเกม Multiplayer มังกรอันนี้นะฮะ ก็เอาไว้เล่น Multiplayer มันๆนะครับแล้วก็ฟรีด้วยนั่นเองนะก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะสำหรับ Century Age of Ashes นะฮะ ในอันดับที่สองนะครับเกมนี้มีชื่อว่า Halo Infinite นั่นเองนะครับซึ่ง Halo Infinite นะครับคุณเนี่ยจะรับบทเป็นทหารคนหนึ่งนะครับในยุคอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเกมนี้นะครับจุดเด่นของมันเลยเนี่ยก็คือการที่คุณเนี่ยเป็นทหารในยุคอนาคตนี่แหละนะครับ แล้วก็นะครับคุณเนี่ยจะได้เล่น ได้ activity หลายอย่างเลยนะครับสำหรับ Halo Infinite นะครับมีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการไปยิงกับคนอื่นนะครับเล่นเนื้อเรื่องปกติอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวของคุณเองก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายเลยนะครับที่มาจากโลกอนาคตนะครับอย่างที่ผมบอกนะมันเซตอยู่ในโลกอนาคตนะครับซึ่งก็คือจุดเด่นของมันเลยนั่นแหละนะฮะ ซึ่งนะครับคุณเนี่ยสามารถกระโดดสูงได้นะครับโดยใช้ชุดเกราะของคุณหรือไม่ก็แบบ ไปหยิบอาวุธไฮเทคอันนึงนะที่ยิงเลเซอร์อะไรอย่างนี้นะครับก็เกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าเป็นเกมฟรีที่ควรจะลองมากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะแล้วก็นะครับมีอาวุธยุทโธปกรณ์หลายแบบที่สร้างสรรค์นะเอามาเล่นกันสนุกๆได้นั่นเองนะฮะก็ลองเล่นกันดูนะสำหรับ Halo Infinite นะครับมีเนื้อเรื่องมีอะไรนะครับเป็นเกมฟรีที่ดีมากๆเลยนะครับใครเครื่องสเปคพอนี่ก็ลองเลยนะครับสำหรับเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับแถม ในอันดับที่หนึ่งนะครับเกมนี้ชื่อ Lost Ark นั่นเองนะครับ ซึ่ง Lost Ark นะครับเป็นเกม อาร์ พี จี เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Massive Multiplayer ที่ใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับคุณเนี่ยก็จะได้เลือกอาชีพได้แต่งตัวละครของคุณนะเพื่อเอาเข้ามาเล่นในโลก อาร์ พี จี อันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบสไตล์การเล่นของเกมนี้ก็จะประมาณเป็น top down สาม ดี อะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นประมาณว่าคุณเนี่ยจะเล่นแบบมุมมอง top down แต่ว่าก็จะมีแบบพวก skill ที่ทำให้มันดูเป็น สาม ดี ด้วยนั่นแหละนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกม อาร์ พี จี เกมหนึ่งนะครับที่ผมว่าทำมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ มีอาชีพให้เลือกเยอะนะครับ มีเนื้อเรื่องมี quest อะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยนั่นเองนะ แล้วก็ skill แสงสีเสียงอะไรนี่ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครหาเกม อาร์ พี จี เล่นนะครับ ก็ลองหาเอาเกมนี้ไปเล่นดูนะ เพราะว่าก็เพิ่งลง Steam ได้ไม่นานมากเลยนะครับ จากวันที่ผมอัดอยู่นั่นเองนะก็อย่าลืมมาเล่นกันดูนะเผื่อใครหาเกม อาร์ พี จี หนุกๆเล่นนะเกมนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ โอเคนะครับและนั่นนะครับก็จะเป็นเกมฟรีบน Steam ในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็เพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานนะครับ แต่ว่านะครับก็มีเกมบางเกมที่ออกมาในปีนี้แล้วนั่นเองนะเกมฟรีนะบน Steam แล้วก็เกมบางเกมเนี่ยก็มาจากปีที่แล้วด้วยนี่ท้ายๆปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเกมพวกนี้เนี่ยผมว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเหมือนกันเหมือนผมนะเพราะว่าแบบนั่นแหละนะมันออกมาก็น่าจะใหม่ครับเกมพวกนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจเกมเหล่านี้เนี่ยก็ลองโหลดกันไปเรื่อยๆนะฟรีทั้งหมดนะครับบน Steam นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไม่พูดมากนะครับเดี๋ยวขอไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรพูดแล้วเนาะ โอเคนะครับก็ถ้างั้นก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับแล้วก็วันนี้ก็ขอลากันไปตรงนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย